สวัสดีชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า Rendezvous Festival with Mio chan นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเทศกาลนัดพบกับมิโอจังนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่ได้ทำบน พี ซี แล้วก็ Android นั่นเองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้ที่ประมาณ เก้าสิบ เมกเองนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้นะครับใครจะเล่นโหลดที่ Twitter ผมก็ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ป่ะนะครับผมน่าจะสาม สี่สามสี่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคซึ่งตัวเกมนี้นะครับผมมันเคยมีเกมเอ่อภาคก่อนหน้านี้ที่ผมลงใน Shorts แล้วก็ทำเป็นวิดีโอคลิปมาก่อนนั่นเองนะครับผมก็คือภาคแรกเนี่ยใครสนใจยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ไปโหลดมาเล่นดูได้นั่นเองนะครับแต่ว่าช่วงของภาคแรกกับภาคเนี้ยมันน่าจะต่างกันเอ่อนิดนึงนั่นเองนะครับเหมือนภาคนี้เป็นภาคต่อละมั้งนั่นเองนะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยมาเที่ยวเทศกาลนั่นเองนะครับผมกับมิโอะนั่นเองนะครับผมคือเรื่องราวของตัวมิโอะเนี่ยในภาคแรกนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะนี่ครับภาคแรกของมิโอะเนี่ยก็คือเธอเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่แต่ในห้องไม่ค่อยมาเรียนนั่นเองนะครับเนื่องจากติดเกมหรือว่าเรื่องปัญหาอะไรบางอย่างนั่นเองเนี่ยซึ่งเราเนี่ยเป็นหัวหน้าห้องนะครับเราก็เลยที่ที่จะแบบว่าต้องไปดูแลเธอว่าเธอทำไมถึงไม่มาเรียนเนี่ยอาจารย์ส่งเรามานั่นเองนะครับผมก็เลยเราก็เลยไปที่บ้านของเธอเราก็เลยพบว่าเธอเนี่ยเอ่อประมาณว่าติดเกมอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับเราก็เลยอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับเธออย่างเงี้ยเพื่อให้เธอเนี่ยเอ่อสามารถใกล้ชิดคนอื่นได้มากขึ้นนั่นเองนะครับระหว่างที่เราเนี่ยอยู่ในบ้านเธอเนี่ยกับเธอเนี่ยสองต่อสองเนี่ยเราได้ทำอะไรบางอย่างเกินเลยไปนั่นเองนะครับผมอันนี้คือเรื่องราวของภาคแรกนั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าภาคเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวเอกตัวเดิมหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ช่วงที่เธอเนี่ยเออใส่ชุดยูกาตะแล้วก็ออกไปเที่ยวเทศกาลเฉยๆแล้วก็เจอหนุ่มแปลกอะไรหรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็ไม่มีเนาะนี่ครับผมในด้านของ พี ซี เนี่ยก็คือมันจะเป็นเวอร์ชันเอ่อภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมแต่ว่าใครที่เล่นบน Android นี่ครับหรือบนมือถือเนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งผมพยายามหาภาษาอิงดูแล้วแต่มันไม่มีใครทำนั่นเองนะครับคือมือถือก็จะเป็นแค่ภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับเกมนี้มันไม่ได้แปลแบบว่าเอ่อเรื่องไม่ได้แทบไม่ต้องสนเลยก็ได้ก็เรื่องที่ผมบอกไปข้างต้นนั่นเองนะครับผมก็คือเกมนี้เน้น gameplay และส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวลองดูกันดีกว่าว่าตัวเกมประมาณไหนนั่นเองนะครับด้านบนก็คือปิดเสียงได้มี ซี จี Mode แล้วก็มี H Mode อะไรอย่างนี้แล้วก็ N เอ่อ Battle นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะยังไม่ได้เริ่มเล่นเนี่ยเดี๋ยวลองเริ่มเล่นดูนะนะครับผมไปเกมสตาร์ท เอาคลิกโอเคอ่าแต่ถ้าใครเล่นภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็ใช้แอปแปลภาษาสร้างคำอธิบายได้นั่นเองนะครับผมโอเคนี่คือวันหนึ่งในฤดูร้อนนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้สามารถกดปุ่มอันนี้ได้เพื่อปิดจอแล้วก็เซฟได้นั่นเองนะครับผมอันนี้เอาไว้แบบว่าทำปกนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วกดอันนี้ไปต่อนะครับผมสวัสดีมิโอ เออ ว่าไง มีอะไรเหรอ โอเค อันนี้เธอนั้นได้คุยกับเราเหรอ เธอบอกว่าพรุ่งนี้จะมีงานเทศกาลใกล้นี้อยากจะไปด้วยกันไหม อ๋อ เรามาชวนเธอนี่เองนะครับผม โอเค มิโอบอกว่า เอ๊ะ แต่ข้างนอกมันร้อนมากเลยนะเนี่ยน่ะ และก็ฉันน่ะไม่ชอบผู้ฝูงชนจริงๆด้วยแล้วนะ ข้าว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆสินะเนี่ย อ่า ทำไงดีนะ เออ เอาละ ถ้าฉันเลี้ยงน้ำแตงโมให้คุณบ้าง จะดีรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ฉัน เออ ฉันจะไม่หลงไหลกับของแบบนั้นหรอกนะ แล้วมีเชอร์เบตและหมี่ถ้วยด้วยนะ <laughs> เริ่มกลืนน้ำลายแล้ว แล้วก็วันต่อมาเลย เฮ้ย เอาไปเลยหรือเปล่า โอเค ตอนเย็นเมื่อฉันรับมิโอะจังนะครับ ฉันก็ประหลาดใจกับภาพที่หาดูยากแบบนี้ และว้าว เธอช่างงดงามมากเลยล่ะ โอ้ มาเลยครับผม ชุดมิโอะนะครับผม ชุดยูกะตะนะครับผม ที่งดงามนะครับ นี่แคปไปเลยนะครับผม นี่ โอเค มิโอะจังใส่ในชุดยูกะตะนะครับ ผมยาวรวบหางม้า น่ารักเลยนะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ คุณได้ชุดนั้นมาจากไหนเหรอ รู้สึกว่าพ่อจะซื้อให้ฉันตอนเด็กๆน่ะ โอ้โห ตั้งแต่เด็กยันโตก็คือยังใส่ได้อยู่เหรอ แต่ชุดน่าจะทำมาแบบสำหรับให้แบบว่า เออใช้ได้นานนะครับ เหมือนแบบทำเผื่อไว้โตแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ฉันยังไม่มีปัญ เอ่อ ไม่มีปัญหากับการปรับตัวเข้ากับมันหรอกนะ อ่า ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ดูเหมือนมิโอะจังจะไม่โตเลยนะสินะเนี่ย ดูนี่สิฮะทุกคน น่ารักมากภาพนี้นะครับผม โอเค นี่แคปไปเลยนะทุกคน เออ หนึ่งจึก โอเค เอ่อ ฉันจะแสดงทักษะของฉันได้รับที่รับการฝึกจากเกม เอ พี เอส มาให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไง เออ โห แล้วได้รางวัลหรือเปล่า <laughs> นี่ครับผมสาวที่ติดเกมนะครับผม เออ มันไม่โดนแฮะ <laughs> ในเกมมันใช้เมาส์วะดิ ในชีวิตจริงมันใช้ปืนจริงๆกับมือนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ ฉันพลาดอีกแล้วล่ะ เออ การจับปลามันก็คงไม่ยากเกินไปหรอกเนาะ โอ๊ะ <laughs> เหมือนจะพลาดอีกแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เอิม อ่า <laughs> ไม่ได้เลยเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปกินดังโง่แทนแล้วกันนะ อร่อยมากเลยล่ะ ทาโกยากินี่น่ะ เอ่อ คิดไปเองว่าเธอเก็บตัวอยู่ในแต่ในบ้านตลอดเวลาเลย ทั้งที่เธอสามารถเพลิดเพลินไปกับชีวิตแบบนี้ได้นะเนี่ย แล้วก็ยังมีเวลาอีกสักพักก่อนที่การแสดงดอกไม้ไฟจะเริ่มขึ้น เอ่อ เราลองไปนั่งพักที่มานั่งตรงนั้นกันก่อนดีกว่านะ ได้เลย โอเค แล้วก็มีโอบพูดขึ้นมานะครับ เออ เหนื่อยจังเลยเนาะ เดินไม่ไหวแล้วสิ ฉันจะไปซื้อเครื่องดื่มจากตู้ขายของอัตโนมัติสักแป๊บนึงนะ เธออยากดื่มอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่ามิโอะ เอ่อ งั้นคุณช่วยเอาน้ำส้มให้ฉันหน่อยจะได้ไหม น้ำส้มเหรอ โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวฉันจะรีบกลับมานะ โอ้ทำไมเพลงเงียบ อืม อ่า ใช้เวลานานจังเลยแฮะ เออ เฮ้ย เพื่อนๆมาดูนี่สิ นั่นโคฮานาระ ไม่ใช่เหรอ อุ๊ย เหมือนจะเป็นคนอื่นนะครับ มาหา รู้จักชื่อเธอด้วยเหรอ โคฮานะนะครับ นามสกุลเหรอ มิโอะโคฮานะหรือเปล่า ปกติมิโอะคือชื่อต้นเนี่ยจะเรียกสำหรับคนที่สนิทนะครับ ส่วนชื่อตรงนามสกุลเนี่ยสำหรับคนที่ไม่สนิทละมั้ง ใช่ แล้วคนขี้แพ้ที่หนีโรงเรียนไปนี่นา โอโอ โอริชิตเอิมเออ แล้วทำไมมันถอดเสื้อทำไมไอหมอนั่นอะหรือปกติคือแบบไม่ใส่เสื้อกันเหรอ ชิบหายแล้วมิโออยู่คนเดียว แล้วเขารีบกลับมาตัวเอกเร็วเข้า ตอนนี้คุณเดินเล่นข้างนอกได้แล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย ว้า นางนี่สกซุกซนจริงเลยนะ แต่งตัวสวยๆแบบนี้เป็นงานเทศกาลเหรอเนี่ยแม้ว่าเราจะติดอยู่ในที่โรงเรียนทั้งวัน แต่เธอก็สนุกกับมันได้สินะ อ่าเออเอออ่า พวกอันธพาลจากโรงเรียนอย่างนั้นเหรอชิบหายแล้วเจอใครไม่เจอเจอพวกอันธพาลด้วยแถมจำหน้าเราด้วยด้วยนะเนี่ย เฮ้ย คุณลองพูดบางอย่างหน่อยสิเจ้าตัวเล็ก เฮ้ยแต่เธอยังไม่ได้พูดนี่เธอวงเล็บคือพูดในใจเลยครับ เออฉันพูดไม่ได้เลยเมื่ออยู่ต่อหน้าพวกเขาที่รังแกฉันแบบนี้ นี่เธอจะยอมเงียบไม่พูดคุยกับเราเลยอย่างนั้นเหรอฮะ อ่าคือ อะไรเนี่ยคิดแพ้จังเลยนะปิดปากเงียบซะอย่างนี้ ฉัน ฉันต้องออกไปจากที่นี่แล้ว ไม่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  คุณน่ะจะไปไหนไม่ได้ทางนั้นหรอกนะ เธอวิ่งหนีช้ามากด้วยเราควรทำยังไงดีล่ะ แล้วถ้าโยนเธอลงห้องน้ำสาธารณะจะเป็นยังไงล่ะ โอ้โห ไอ้พวกนี้ต่ำซามชิบเป็นเลย โอ้ไม่นะแบบนี้ฉันคงโดนแกล้งอีกแล้วแง่เลยอะ เออ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น มิโอจังนะครับผมฟาดกับกระบองป้องกันตัวฮะ เอากระบองมาจากไหนแล้วแบบไม่กล้าพูดคุยกับเขาแต่กล้ากระบองฟาดเนี่ยนะ ฉัน ฉันทำมันสำเร็จแล้ว อ้าบ้าเอ้ย นี่เธอกล้าสู้กลับจริงๆเหรอเนี่ยฉันฉันจะไม่ปล่อยให้เธอข่มเหงฉันอีกต่อไปแล้ว เออสู้เขามิโอ คือว่าฉันพูดไปอย่างนั้นเองแต่ฉันไม่อาจทำทำใจตีพวกเขาได้เลย ฉันรู้นะว่าถ้าฉันใช้การสะกดจิตตัวเองเพื่อหลอกเออสมองให้คิดว่าพวกมันเป็น monster slime แล้วก็จะจัดการมันได้ เอาละไอ้พวกงูอ่อนแอเอ้ยฉันไม่กลัวพวกแกหรอก เอาแล้วอ่านี่แหละ battle การต่อสู้นะครับผมวิธีการเล่นนะครับคลิกเมาส์ซ้ายของคุณนะครับคุณสามารถเคลื่อนที่และโจมตีศัตรูได้นะครับคลิกเมาส์ขวาการโจมตีพิเศษ การขวาเอ่อการขวางค้างคาวเหรอ แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายและขวาป้องกันการโจมตีของศัตรูนะครับถ้าคลิกพร้อมกันและ เอช พี เหลือศูนย์ก็จะกลายเป็น game over นั่นเองนะครับผมโอเค ไม่แน่ใจว่ามือถือมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนั่นเองนะครับผมอ่ะลองเล่นดูแล้วกันนะครับปึ๊บ อ๋อคลิกซ้ายเพื่อเดินนะครับผมโอเค แต่คลิกขวาก็เป็นการ อ๋อปาโอเคส่วนคลิกซ้ายขวาพร้อมกันก็คือเป็นการป้องกันนะครับนี่อย่างนี้ โอเคนะครับผมหน้าจอก็คือน่าจะเป็นการแบบว่าเรากดจิ้มในมือถือนะครับผมส่วนคลิกขวานะไม่แน่ใจมันจะมีปุ่มน่าจะมีปุ่มให้กดปะเป็น X Y อะไรอย่างงี้มั้งเนี่ยผมลองกดกดดูแล้วกันนะ เออ อึ๊บเออเรียบร้อยโอ้เคลียร์นะครับผมเรียบร้อย โอเค stage ต่อไปนะครับผมห้าตัว เอออีกทีนึง เออมี cooldown ด้วยนะครับต้องสังเกตดีๆอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นที่เพิ่มเลือดมั้งแต่เราเลือดไม่ลดหรอก สองทีตาย เออ เดินก่อนเดินก่อนเดินก่อนมิโอโอ้ยเมื่อไหร่ตัวละครเราจะมาต้องให้สาวน้อยคนนี้ต่อสู้เพียงลำพังเหรอ หัวหน้าห้องอยู่ไหนเออเคลียร์นะครับผม โอเคสามตัวเอง โอเคต่อไปออกเป็นเป็น wave แนว wave ที่ห้าอะไรอย่างนี้นึกว่าเป็นจำนวนมอน เออรู้สึกเสียงตีดังมากโอ้โหมันเบาเสียงตีไม่ได้ด้วยนะครับมันมีแต่เสียงอย่างเงี้ยนะครับผม อุ้ยมันจะมีบอสด้วย โอเค อุ้ยมันโจมตีระยะไกลด้วยบอลบอลสีแดงอุ้ย ถ้ายิ่งตีบ่อยๆเราอาจจะเสื้อผ้าขาดได้นะผมไม่แน่ใจว่าถ้า game over เราจะ โดนแบบว่า โอ้ นี่ไงฮิวเออฮิวเลอร์จะด้วยนะครับถ้าแบบโดน game over มันจะมีฉากแบบว่ารับอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ยแบบโดนพวกนักเรียนเนี้ยทำร้ายหรือไม่ก็เสื้อผ้าขาดหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยครับผม โอเค เฮ้ยตีอีกทีนึง โอเค ต่อไปคนข้างล่าง เออโห พวกนี้มันคือพวกอันธพาลนะครับนี่จินตนาการเป็นพวกอันธพาลตีเลย โอเค เคลียร์แล้ว ถ้าครบห้า stage น่าจะจบเกมแล้วปะเกมน่าจะเป็นเกมสั้นๆนะไม่ได้ยาวมากนะครับอันนี้ โอเค อย่างที่บอกไปเห็นไหมเป็นเน้น gameplay นะครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้จบก็ไม่จำเป็นต้องไปแปลภาษาญี่ปุ่นแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือคลิกซ้ายเดินนะครับเหมือนเกม MOBA เลยนะครับผม อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บแต่พวกเขียวๆนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่ามันมันตีระยะประชิด ไอ้ที่ปัญหาคือตัวแดงที่ยิงระยะไกลนี่แหละ โอ้โหตีถี่เหลือเกินนะพ่อหนุ่ม โอ้โหแล้วกว่าเราจะง้างตีได้ ถ้ามีการ up skill แบบว่าตีไวขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นก็น่าสนุกอยู่นะ โอเค เออ เออซึ่งตัวละครนี้ก็น่าทำออกมาน่ารักมากเลยนะครับเป็นสาวน้อยน่ายักษ์นะครับผม อึ๊บ แล้วก็อีกทีนึงอึ๊บโอเค อึ๊บอีกทีนึง เรียบร้อยหมดแล้วโอเค ต่อไปด่านสี่แล้วครับเกิดถึงบอลแล้วโอ้ตัวใหญ่มันเริ่มเลยเหรอ โอ้โหอุ้ยชิบหายชิบหายแล้วมันเริ่มตีแรงขึ้นแล้วทุกคนอึ๊บ โอ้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  อ้าจ้า ต้องตีตัวแดงก่อนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายผมแพ้เนี่ยผมแพ้เนี่ยผมแพ้แล้วเนี่ย อือหืออือหือ อ่ะต้องตีแล้วถอยอ่ะอุ้ย เอ้ยไม่ใช่โอ๊ยกดผิด <laughs> ชอบเผลอไปกดคลิกขวานึกคลิกขวาเดินนึกเกมโมบ้าไงครับทุกคนอุ้ยชิบหายแล้วเลือดเหลือสองเลือดสองเลือดสอง เออมีเลือดโอ้โหเลือดไม่มีให้ด้วย อึ๊บ โอเคอีกทีนึง โอเค อีกทีนึง อีกทีนึงไม่ได้อีกทีนึงไม่ได้อ้าโอ้โหยังโดนอีก โอเค โอเคจะเลือดแล้วจะเลือดแล้วเอ๊ะโอ้ยเกือบเกือบ โอเคอย่างน้อยไอตัวตัวสีตัวใหญ่นี่มันจะตีแบบว่าเฉพาะเขตของมันปะมันจะไม่มีโอเคมันจะไม่โดนเรามันจะไม่โดนเราไม่ได้ตีตรงตัวเหมือนตัวสีแดงนะครับมันจะไหวอยู่ทีนึงเออโอ้โหเกือบแล้วนะเลือดผมเหลือน้อยมากโอเค ไปต่อ let's go โอ้ไปก็ตัวแดงผมเกลียดตัวแดงอ่ะมัน ดูดิมันเล็งล็อกเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยต้องตีทีนึงก็ถอย เออ โอเคเก็บเลือดไว้ก่อนรอเราเลือดน้อยไปกว่านี้ก่อนอ่ะ เออ สู้เขาน้องอีกแค่เฟสสุดท้ายจะจบแล้ว และเมื่อไหร่ไอหัวหน้าห้องจะมาวะเนี่ยโอ้ยอุ้ยโอเคโอเคจัดการไปหนึ่งกันเลยสองหรือสามหรือสาม โอเค โอเค อีกทีนึงอีกทีนึง เออเดินถอยเดินถอยโอ้ไม่มียาให้ด้วยตัวนี้ อึ๊บ อุ้ยโอเค โอเคค่อยๆตีค่อยๆตี ต้องตีระยะไกลครับเราถึงจะสู้ได้ เออเรียบร้อย หมดแล้วเย้ โอ้โอ้แม่โดนรังแกเออเดี๋ยวนะนี่เพื่อนเพื่อนของเราจริงเหรอทำไมตัวมันโตจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนั้นเราอยู่ระดับ ผมไม่แน่ใจว่าลงที่เราเคยอาศัยอยู่มันเป็นมหาลัยหรือเป็นมัธยมนะแต่ว่า ตัวมันโตแปลกๆปะเหมือนเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วเลยอ่ะนี่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคมีโอพูดนะครับฉันหยุดพวกเขาไม่ได้หรอกโอ้ไม่นะสู้มาตั้งนานหยุดไม่ได้จังหวะนี้พระเอกได้เวลาเฉิดฉายแล้วเพื่อน อยู่ไหน แม้ว่าเธอจะต่อต้านด้วยพลังทั้งหมดของเธอนะครับแต่ด้วยความแข็งแกร่งของมิโอจังยังไม่เพียงพอและเธอยังถูกจับตัวได้อีกด้วยนะครับ อ่า บ้าเอ้ยไอเตี้ยนี่ขัดขืนอย่างนั้นเหรอฉันจะทำให้เธอเห็นว่าใครเป็นเจ้านายของเธอกันแน่ ไม่นะได้โปรดอย่าทำฉันเลย เออมิโอร้องไห้แล้ว เฮ้ยอุ้ย ตัวเรามาแล้วเปล่า ฮะ แต่มันไม่ขึ้นชื่อตัวละครเรานะมันเป็นชื่อแบบเฉยๆอะ เครื่องขายของอัตโนมัติเสียฉันเลยไปร้านสะดวกซื้อมาแต่ฉันไม่คิดเลยว่าพวกคนพวกนี้จะมาอยู่แถวนี้ได้ คุณต้องการอะไรกันแน่วะเฮ้ย คุณคนที่อยู่ชั้นเรียนด้วยกันกับเราอย่างนั้นเหรอ ทำไมคุณถึงช่วยไอเวนนั่นด้วยนะ เพราะมันดีกว่าเป็นคนสายเลยแบบพวกแกยังไงล่ะ มันไม่มีขึ้นชื่อบอกไม่รู้ใครพูดอะดิ คุณชอบที่จะรังแกคนอื่นที่อ่อนแอกว่าคุณอย่างนั้นเหรอ ออกไปจากหน้าของฉันซะถ้าฉันเจอเธอถ้าฉันเจอแกอีกแล้วก็แกโดนแน่ อีบ้าเอ้ย เฮ้แกจะต้องเสียใจกับเรื่องนี้ ทั้งคำขู่ที่ว่างเปล่าซ้ำซากและเบื้องหลังและพวกอันธพาลก็จากไปนะครับ เอ๊ะทำไมมันถึงกลัวเขาใช้ก็พวกอันธพาลว่าไม่ได้มีแค่มันคนเดียวนะครับน่าจะมีเพื่อนอีกสองสามคนเออมันมาถึงกลัวเราหรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนที่แบบกล้ามใหญ่หรือไม่ก็เป็นแบบว่า น่าจะมีสักสักอะไรสักอย่างที่มันมันกลัวเรานะครับหรือไม่กลัวเราจะเอาเรื่องไปฟ้องครูหรือเปล่า โอ้ไม่นะมิโอเดินมาหาเราแล้วนี่ผู้อันธพาลสามคนนะครับผู้ชายหนึ่งแล้วผู้ชายอีกหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ โอ้โห อ่ามิโอร้องไห้เลย เงื้อ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วใช่ไหม เออฉันกลัวมากเลยนะรู้ไหม แต่ว่าแต่ว่านะฉันไม่อยากเป็นเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วงั้น งั้นเลยเหรือ มิโอจังนะครับผม ศีรษะของมิโอจังฝังเข้ามาในอ้อมกอดของฉันและฉันไม่ได้ยินว่าเธอกำลังพูดเรื่องอะไรนะครับอ๋อเอาหน้ามาซุบอกเรานะครับแล้วก็พูดมือมัมมัมไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคโอเค เออใจเย็นก่อนนะคุณปลอดภัยแล้วไม่เป็นไรหรอก เอองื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 อสะอึกสะอึกเลยครับผมร้องไห้ เออ แล้วก็กอดฉันสิกอดฉันด้วยนะ ฮะ กอดฉันจนกว่าฉันจะรู้สึกสงบขึ้นได้โปรด เอ่อ โอเค โอ้โอแล้วก็เป็นฉากเพชรนะครับอันนี้เซนเซอร์นะครับเป็นฉากให้เรานั่งมานั่งด้วยกันแล้วก็กำลังที่กำลังทำอะไรกับมิโอะนั่นเองนะครับให้ดูไม่ได้นะครับทุกคนใครดูช่องอันเซนแล้วกันนะครับ โอ้โห มันมีอะไรกันตรงนี้กลางที่สาธารณะให้ตายเถอะถามจริง โอ้ my god นะครับผมเรามีอะไรกับมิโอะไปตรงที่เก้าอี้มานั่งตรงนี้นั่นเองนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม <laughs> ทำได้ไงผมก็ไม่รู้นะงงเหมือนกันนะครับโอเคซึ่งก็มีเสียงภาคภาษาญี่ปุ่นด้วยนะร้องโครวญครางด้วยนั่นเองนะครับไม่ได้เป็นภาพนิ่งๆนั่นเองนะครับผม โอเคขอโทษที่ทำให้คุณต้องออกมาข้างนอกแบบนี้นะตัวเราพูดเนี่ยถ้าไม่มีชื่อขึ้นว่าตัวละครเราพูดนะครับผม เออเปล่าไม่เป็นไรหรอกฉันรู้สึกสนุกดีนะ และก็ฉันเริ่มที่จะมีความกล้าขึ้นเล็กน้อยแล้วล่ะฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเค นั่นมันดีมากเลยนะที่ได้ยินแบบนั้น แล้วก็แล้วถ้าเราลองเริ่มดูแบบฟอร์มโรงเรียนต่างๆกันดีกว่าไหม อืม เหมือนจะเริ่มแบบเธอจะเริ่มกลับมาเรียนแล้วหรือเปล่า เอาล่ะวันนี้คงไม่ใช่วันนี้สินะ โอเค เฮ้ย เออ มีอะไรเหรอ เออ ขอบคุณนะ ที่มาเป็นเพื่อนฉันน่ะ โอ้โห ทำงานขนาดนั้นยังเป็นเพื่อนกันอยู่อีกเหรอ เออ เออเออ อ่า จบแล้วนะครับผม โอเค เกมก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเลยครับผม อันนี้ก็มี ซี จี Mode เพิ่มเข้ามา แล้วก็ H Mode นะครับ แล้วก็ อันนี้ Endless Battle คืออะไรอะ อ๋อ เป็นเฟสต่อไปที่เราให้เริ่มเล่นได้แบบเรื่อยๆนั่นเองเลยครับ อันนี้ โอเค ไม่น่ามีอะไรมั้งตรงนี้แค่ได้เป็นระบบเกมให้เราให้ลองเล่นเฉยๆ อ่ะ น่าจะกลับไปไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น ซี จี Mode นะครับ ก็เป็นพวกภาษาต่างๆมากๆนะครับผมที่มีอะไรบ้างอะไรประมาณนั้น ซี จี Mode ส่วน H Mode นั้นเป็น เอ่อ ที่แบบเป็นภาพพิกเซล แล้วก็มีอะไรกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ โอเค ตัวเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับ ก็ตัวเกมก็เป็นสั้นๆประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ใครอยากลองเล่นโหลดที่ Twitter มาที่ Discord ได้เลยนี่เองนะครับ เกมที่ สี่ร้อย สามสิบสี่นั่นเองนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ ไม่ก็ดูด้านล่างอธิบายแล้วกันนั่นเองนะครับผม หรือใครที่เล่นเกมนี้สนุก และยังไม่เคยเล่นภาคแรกเนี่ย แนะนำให้ลองเล่นภาคแรกนั่นเองนะครับ ภาคแรกจะมีระบบตัวเกม แล้วก็ระบบอะไรที่มันเยอะกว่านี้นั่นเองนะครับ อันนี้เหมือนเป็นแค่ภาคเสริม หรือภาคต่อจากเกมภาคแรกนั่นเองนะครับผม ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ภาคแรกคือมันจะสามารถเอ่อมีเลเวล แล้วก็การกระทำอะไรต่างๆเนี่ยมากกว่านี้นั่นเองนะครับผม พัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็มีฉากเฮดอะไรเยอะแยะมากมายมากกว่านี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นระบบแบบว่าสามารถเอาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไกลกว่านี้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเป็นแค่ภาคภาคเสริมเฉยๆให้ได้สนุกๆประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม โอเค ใครชอบเรื่องเกมนี้หรือชอบน้องมิโอที่น่ารักสดใสอย่างนี้ก็ฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อใจผมด้วยนั่นเองนะครับผม วิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปติดตามรับชมได้เลยนั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่ว่านะครับตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่แบบว่าน่าจะเป็นตัวเล็กๆนั่นเองนะครับ ต่างจากเพื่อนๆของเธอมากเลยนะ เพื่อนของเธอโตกันหมดแล้วนะครับ แต่เธอนี่คือไม่โต น่าจะเป็นหน้าของเจริญกันแบบว่าเป็นยังไง เป็นสาวที่แบบตัวเล็กอะไรประมาณนี้มากกว่าน่าจะอายุเยอะแล้วนั่นเองนะครับผม น่าจะสิบแปดขึ้นแล้วผมว่านะนั่นเองนะครับ แต่แค่แบบตัวเธอเล็กเฉยๆนั่นเองนะครับผม โอเค ใครชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์เป็นใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมไปดูหน้าไปต่อไปตามชมได้เลยไปเจอใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป